สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ มื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวงามๆอยู่กับบ่าวนัดครับพี่น้องนะครับ บ่าวนัดอยู่บ้านนาเเต้นะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นขนงัวมาให้พี่จ่าเปิดราคาให้อยู่บ้านสหกรณ์นิคมแล้วพี่น้องครับอยู่บ้านพี่จ่านี่แหละนะครับ แต่ว่าบ้านบ่าวนัดอยู่บ้านนาเเต้ตำบลนาเเต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องนะครับ เพิ่นมีงัวมาแบ่งปัน2ชุดเนาะ
ครับ
บ่าวนัดอยู่กับงัวครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งงัวน้ำกันเนาะบ่าวนัดเนาะ
ครับ
นะครับเอางัว มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องสองชุดนี่ครับเป็นงัวแม่ทองตัวนี้นะครับกับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่โคมนี่พี่น้องนะครับเอาเบิ่งงัวทองกันเนาะบ่าวนัดเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องงัวตัวแรกนะครับ เป็นงัวบรามันลูกผสมครับพี่น้องนะครับตอนนี้เพิ่นท้องกับเจ้าช็อกโกแลตได้2 เดือนบ่บ่าวนัด
ครับใน2 เดือนนะครับ
2 เดือนแล้วตัวท้องเรียบร้อย
ครับ
ตัวใหญ่ๆท้ายสูงอะไรครับเมื่อกี้
147ครับ
147บวกลบนะครับวัดกันแล้วครับเมื่อกี้กับบ่าวนัดนะครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิด47ครับ
47,000 นะครับพี่น้องตัวแรกกับบ่าวนัดนะครับตัวใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ได้สดพร้อมหนังหนาพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับเพิ่นท้องกับเจ้าช็อกโกแลตครับพี่น้อง นะครับมีใบมีหลอดวันที่ผสมครับ28พฤษภาเนาะ65กำหนดคลอดหามีหน้า66ครับพี่น้อง นะครับ ตัวท้องเราครับ
ตรวจท้องแล้วครับ
ตัวทองเรียบร้อยประกันทองนะครับเนาะ
ครับ
47,000 ครับพี่น้อง 47,000 ต่อรองได้ครับพี่น้องอ้วนใหญ่พี่น้องเนื้อหนังดีนะครับทอง2
ครับ
เดือนประกันทอง ครับประกันค่าทุกค่าถอนนะครับเนาะ
ครับ
สนใจก็โทรมาหาบ่าวนัดครับพี่น้องนะครับอยู่บ้านนาเเต้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับแต่ว่างัว เพิ่นนำมาให้พี่จารีวิวให้อยู่บ้านสร้างก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวก็สินำงัวกลับบ้านไปแล้วเนาะหลังจากถ่ายทำแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาครับหน้าโหนกงามพี่น้องจมูกสีดำนะครับบ่ฉีกบ่แหวงเลยเนาะ
ครับ ครับ
เขากับปกติดีบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องหลังหูดำ นี่ครับกีบเล็บปกติดีใหญ่ครับ147บวกลบอ่ะจับเพิ่นไว้ก่อน 147บวกลบครับทอง2 เดือน 47,000 ราคาห้องครับพี่น้อง นี่ครับนมสีเต่านะครับเนาะ นี่ครับนมเพิ่นกีบเล็บนะครับน้ำลางพี่น้องหนังหนาดีงัวตัวนี้ ขวัญจับอยู่หมองนางทับนะครับ เครื่องเพจเป็นเพจอมนะครับเนาะนี่อมเด้อพี่น้องเด้อมาน้ำกัน
ครับ
นะครับคำๆ งัวตัวแรกครับพี่น้อง พ่วงหางสีดำครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับตอนนี้กะ2 โมงกว่าๆพี่น้องนะครับ มาอยู่กับบ่าวนัดนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นงัวแม่ทอง ครับสนใจกะโทรมาหาบ่าวนัดครับพี่น้องนะครับมาต่อรองราคาเบิ่งครับ 47,000 ครับพี่น้อง งัวทองตัวใหญ่ๆตัวนี้พี่น้องนะครับ147บวกลบทองกับช็อกโกแลตนะครับมีใบมีหลอดด้วยพี่น้องนะครับ เพิ่นได้ใหญ่ได้สดครับพี่น้องงัวลูก2เนาะเห็นบ่
ครับ
เคยมีลูกแล้ว1ตัวนะครับ อันนี้น้องเพิ่นมาเล่นน้ำบ่เฮ้ยเด้งัวคอกเดียวกันบ่เปล่า
<chuckles> ครับงัวคอกเดียวกัน
งัวคอกเดียวกันครับพี่น้อง เพิ่นมันลูกเพิ่นบ่ <laughs> ออกกันลูก นี่ครับพี่น้องหนังหนาดีเด้องัวตัวนี้ได้สดนะครับ เบิ่งใกล้ๆ พี่จ่าให้เบิ่งครับรายละเอียดพี่น้อง นี่ครับกีบเล็บกินยังงามครับนมสีเต่านี่หล่าตัวก็มาเล่นน้ำ งัวตัวแรกครับแดดออกนิดนึงพี่น้องเอ้ย นะครับเปิดราคางัวกลางป่าแล้ว <laughs> กับบ่าวนัดครับ 47,000 เนาะ
ครับ
ต่อรองได้พี่น้องนะครับ หรือผู้ใดที่เบิ่ง ตัวจริงกันได้ครับอยู่บ้านนาเเต้ได้พี่น้องเด้อ งัวตัวนี้ครับประกันทอง2 เดือน นะครับ ถ่ายสูงหน่อย47บวกลบ นะครับต่อไปเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับบ่าวนัดมาเลย ต่อไปครับพี่น้องนะครับเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะบ่าวนัด
ครับ
นะครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกเบิ่งต่างคอเพิ่นงามงาม งัวแม่ลูกลูกตัวแม่โคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับบ่าวนัด
เปิด56,000ครับ
56,000 พี่น้องเอาแบ่งปันนะครับ 56,000 ต่อรองได้พี่น้องนะครับแม่เพิ่นถ่ายสูงเลยครับ
136ครับ
136บวกลบครับพี่น้องเคยลูกจักโตแล้วครับบ่าวนัด
ถ้าแม่นอันนี้ตัวสองเพิ่นครับ
ตัว2ยืน
ครับ
เคยไปลูกกับ2โตยืนพี่น้องลูกเพิ่นดีแห้ง นี่ครับลำโตยาวๆพี่น้องต่างข้อหนังหนาๆลูกเพิ่นลูกสาวไว้จักเดือนครับ
4 เดือนครับ
4 เดือนพี่น้องไว้4 เดือนแม่ผสมบ่ครับ
ยังครับ
ยังไม่ทันผสมพี่น้องนะครับลูกเพิ่นกินนมเนาะ
ครับ
โคมนี่ครับ 56,000 ราคาห้องครับต่อรองได้บ่
ครับ
ประกันค่าโทรค่าถอนนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับอยู่กับบ่าวนัดพี่น้องงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ นี่ครับลูกสาวเพิ่นเป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง นี่ครับเพิ่นขั้น ลำตัวยาวเนาะเนื้อหนังดีพี่น้องตาหลังกว้างๆเลย ลูกสาวเพิ่น นี่ครับ เบิ่งส่วนถ่ายหนาเด้อพี่น้องลูกเพิ่นหนาเด้อ พี่จ้าอยากให้เบิ่งถาดหลังเพิ่นเพศดำ พ่วงหางดำครับโคมนี่ 56,000 นะครับแม่เพิ่นก็ยังขาดน้ำเลี้ยงเพราะว่าลูกกินนมเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นกินนม พ่วงหางสีดำเพศสีดำครับแม่เพิ่น ตาหลังกว้างอยู่โคมนี่ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ 56,000 ต่อรองได้
ครับ
ลูกดี <laughs> ลูกดีเด้อพี่น้องลูกเพิ่นงามนี่พี่น้อง นะครับลูกสาวเพิ่นวัย4 เดือน จมูกสีดำเป็นบรามันลูกผสมครับแม่เพิ่นกะบรามันลูกผสมคือกันนะครับ นี่ครับหน้าโหนกงามขอบหูคลิปหูดำ จับได้ใบได้น้ำบานัด
ครับ
ตัวแรกกะ47พี่น้องตัวนี้ 56,000 หรือซื้อไว้กันก็ได้ครับง้อของเดียวกันว่า <laughs> เห็นมันติดกัน
ครับ
จมูกสีดำบ่สีบ่แบงครับเขากับเขาจากนะครับง้อเขาจาก นี่ครับพี่น้อง กีบเล็บปกติดีนะครับ นมจากเต่าครับเบา
นมซีครับ
นมสีเต่าไม่ติงน้อยๆเนาะ
ครับ
ฟังพี่จาน้อยเดียว นุ่มดีด้วยพี่น้องถึงจอยแต่ว่านุ่มดี ลา <laughs> เป็นมาเล่นน้ำพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่น ลูกเพิ่นงามครับหนังเพิ่นหนาพี่น้องต่างข้อย่นๆนะครับลูกสาว ลูกงามเด้อ ลูกเพิ่นอ้วนเพราะว่านมเพิ่นดีเนาะ
ครับ
น้ำนมแม่เพิ่นดีครับพี่น้อง นะครับ โคมนี่56,000งัวลูกสองครับแม่เพิ่นถ่ายสูง136บวกลบครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมในพี่น้องนะครับ ไก่มีรถรับส่งมาบ้านนัด
ครับ
ส่งไหนเนาะ หรือเบื้องหน้าคอกก็ได้ครับอยู่บ้านนาแต่ นี่เบื้องฟังใส่แม่เพิ่น ประกันค่าถูกค่าถอนส่งสุดส่งจมเนาะบ้านนัด
ครับ
อุ้ยตะมียังครับ
ครับ
มาพี่น้องเอ้ย56,000ครับมือนี้มาฝากพี่น้อง2ชุดครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับงัวทอง บรรยากาศอ่ะเปิดกลางป่าได้พี่น้อง <laughs> เปิดกลางป่าครับสมัยก่อน ตอนพี่เจ้าหน่อยครับ ต้นเนี่ยเพิงหลายพี่น้องเขาจะเอามาเพิงกัน เพิงมีทางใหญ่ๆนะครับ เมื่อย้อนหลังไป20 ปีที่แล้ว <laughs> โคมนี่ครับ56,000ต่อรองไหนครับบ่าวนัดเด้อพี่น้องสนใจกะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมหน่อยครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับงัวลูก ลูกสองเนาะ
ครับ
ลูกดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกดี ลูกงามลูกปัญหนา นะครับ ถ่ายสูง136บวกลบแม่เพิ่นกะหูครับ ห้องไว้56,000น่าสนใจแห้งพี่น้องเลย นะครับมาเบิ่งง่วงงามๆ ให้ลูกไปหาเมียไป หูขนาด <laughs> นี่ครับพี่น้องโคมนี่56นะครับ ตัวแรกกะ47เนาะบ่าวนัด
ครับ
47,000ครับตัวนี้ก็น่าสนใจกันมันใหญ่พี่น้อง ใหญ่ล้นตาประกันทองพร้อมนะครับ สดวันงัวสาวพี่น้องเลยแต่ว่าเคยมีลูกกันหนึ่งตัวนะครับเนาะ ประกันท้อง2 เดือนครับพี่น้องกับเจ้าช็อกโกแลตนะครับถ่ายสูง147บวกลบครับ สนใจตัวใดครับโทรมาสอบถามเพิ่มเติมหน่อยครับบ่าวนัดครับบ้านนาแต่ตำบลนาแต่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะบ่าวนัดเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ